เรื่องสัตว์ผู้มีอวิชชาเพราะนั้นไปดูปฏิจจสุบาท นั่นคือจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเข้ามาหลงขันธ์ห้ามาหลงวิญญาณเพราะฉะนั้นเมื่อวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยวไป วิญญาณเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาวิญญาณก็เหมือนโขดหินดินทรายพวกเนี้ย นั้นจิตผู้รู้ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ชีวิต นั้นมันไม่ได้วิ่งไปไหนมาไหนได้นะ มันอาศัยการเกิดดับเกิดดับเกิดดับจนเราคิดว่ามันมีการมาการไปเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติการมาการไปนั้นขณะที่จิตเราหลุดไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่มันวิ่งจุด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 จากกายเราไปคิดเรื่องอดีตนะเดี๋ยววิ่งกลับมาที่กายเดี๋ยววิ่งไปที่โน่นที่นี่ ขณะที่มันหลุดไปคิดเนี่ยผู้เจ้าบอกมันจะมีดับมีเกิด เห็นไหม ดูการเกิดดับมันไวมากมันจะเหมือนไฟฟ้า มันจะเหมือนกับแผงไฟโฆษณาที่โยมเคยเห็นไฟวิ่งไหม มันไม่ได้วิ่งเห็นไหมเวลาโยมไปดูใกล้ๆไฟดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดดวงหนึ่งดับดวงใหม่เหมือนวิญญาณขันธ์เลยมันจะอาศัยการดับเกิดดับเกิดดับเกิดไปเรื่อยมันก็จึงมีการมาการไปเกิดขึ้น นะนี่เอง เพราะนั้น สัตว์ผู้มีวิชาจะเข้าไปหลงวิญญาณเมื่อมันเคยเกาะวิญญาณดวงนี้ที่เกาะอยู่กับลมหายใจโยมแล้ววิญญาณดวงนี้มันดับไปปั๊บ วิญญาณดวงใหม่ในโลกธาตุเกิดอีกนับไม่ถ้วนเลยเป็นแสนล้านดวงเลย เกิดไปเกาะในลมใดมันก็เข้าไปยึดวิญญาณดวงนั้นต่อ นะพระองค์เปรียบอีกเปรียบเหมือนลิงกระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ ตลอดเวลาเลยเที่ยวไปในป่าใหญ่อย่างนี้ นี่คือลักษณะของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเป็นผู้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏไม่ใช่วิญญาณท่องเที่ยววิญญาณไม่มีท่องเที่ยวไปไหนนะเพราะวิญญาณไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร นั้นไปดูพระสูตรที่พุทธเจ้าบอกว่า สัตว์ท่องเที่ยวไป <coughs> นะเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวก็เอาปลายลงโคนลงบ้างหรือบางคราวก็เอาท่ามกลางนะลองดูอันนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ท่อนไม้อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาตอนกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงข้อนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเห็นไหมพระองค์ไม่ได้บอกว่าวิญญาณนะ ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏแต่ เรียกว่าสัตว์ เรียกเต็มๆว่าสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ก็ทำนองเดียวกันบางคราวแล่นไปจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะเหตุใดเล่าเพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่วันนี้เราเห็นแล้วสังสารวัฏมีโอกาสจบนะอ่าเรากำลังเป็น ผู้เจ้าเรียกว่าปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมนะซึ่งเหนือชั้นกว่าปุถุชนทั่วไปละนะเพราะเราจะมีโอกาสบรรลุธรรมได้ตลอดเวลาแล้วแต่อินทรีย์บารมีแต่ละคนที่เคยสร้างมานะเรียกว่าปุถุชนผู้ได้สดับในธรรม